ในตอนนี้การต่อสู้ระหว่างกิลฟาริเทลและกิลเดียโบลอสมันได้เริ่มต้นขึ้นแล้วทางด้านฝั่งของนัตสึดรากูนิลหลังจากรอคอยมานานแสนนานในที่สุดเขาก็ได้มาเจอกับมังกรแดงซูซาคุผู้ที่สามารถโค่นนัตสึดรากูนิลได้และการต่อสู้มันจะลงเอยเช่นไรฟาริเทลเควส100 ปีตอนที่ 100 ชื่อตอนว่าแขกผู้ไม่ได้รับเชิญการต่อสู้ที่เขาวงกตนั้นมันได้เข้ามาสู่จุดไคลแม็กซ์แล้วในตอนนี้เขาวงกตมันได้เกิดการเปลี่ยนแปลงรูปร่างจนนำไปสู่การพบกันไม่ว่าจะเป็นเอลซ่าสกาเลตที่ตัวของเธอต้องร่วมมือกับเกรและกาซิลในการโค่นล้มมิสกิหรือแม้กระทั่งลูซี่ฮาร์ตฟิเลียซึ่งในตอนนี้เธอได้เผชิญหน้าอยู่กับคิเลียและสุดท้ายนัตสึดรากูนิลที่ต้องมาเผชิญหน้ากับซูซาคุดราก้อนสเลเยอร์ที่ได้เคยชนะนัตสึมาก่อนเมื่อทั้งสองคนได้พบกันทั้งฝั่งของนัตสึเขาก็ได้พูดขึ้นมาว่าทางด้านฝั่งของนัตสึเองจะกระทำต่อซูซาคุเหมือนกับที่เขาเคยทำกับนัตสึซึ่งดูเหมือนว่าในตอนโลกเอเลนเทียหลังจากนัตสึพ่ายแพ้ซูซาคุเหตุการณ์นี้มันคือตราบาปของนัตสึทางด้านฝั่งของซูซาคุเขาได้พูดขึ้นมาว่าไร้สาระตัวของนายน่ะอยากทำอะไรก็เชิญแต่ว่านะไม่ว่าอย่างไรผลลัพธ์มันก็จะเหมือนเดิมทางด้านฝั่งของนัตสึเขาทำการถามซูซาคุเพราะเหตุใดกันทั้งที่ซูซาคุเคยบอกเขาว่าจะทำการสังหารเทพเจ้ามังกรเซลีนแต่ทว่าในตอนนี้ซูซาคุกลับทำการผูกมิตรกับเธอทางด้านฝั่งของซูซาคุเขาได้ตอบกลับนัตสึไปว่าสำหรับเรื่องนั้นน่ะมันก็แค่ตัวของเทพเจ้ามังกรเซลีนมีเป้าหมายเดียวกับพวกเราซึ่งก็คือการล่า5เทพเจ้ามังกรอย่างนั้นหรอกเหรอแต่ฉันว่านะมันไม่สำคัญหรอกเพราะว่าตัวฉันจะเอาชนะนายและเซลีนยังไงล่ะชนะอย่างนั้นหรอตัวของนายน่ะไม่สามารถหลบดาบฉันได้หรอกในตอนนี้การต่อสู้ระหว่างนัตสึดรากูนิลและซูซาคุมันก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วทางด้านฝั่งของนัตสึดรากูนิลในตอนนี้ตัวเขาเองได้ทำการใช้พลังไฟทางด้านฝั่งของซูซาคุเขาทำการจับดาบในตอนนี้ทั้งสองคนต่างก็เตรียมพร้อมโจมตีใส่กันแล้วและเพียงชั่วพริบตาเดียวทั้งสองคนก็เร่งพลังจนถึงขีดสุดและปล่อยมันออกมาทางด้านฝั่งของซูซาคุได้ฟันนัตสึโดนเข้าอย่างจังและก็ดูเหมือนว่าทั้งพลังและความเร็วซูซาคุจะเหนือกว่านัตสึแต่เรื่องที่ไม่คาดคิดมันก็ได้เกิดขึ้นมาทางด้านฝั่งของซูซาคุได้หันมามองนัตสึและเขาเองก็ต้องตกใจเนื่องจากว่านัตสึสามารถรับการโจมตีได้แม้ว่าตัวของนัตสึนั้นจะบาดเจ็บแต่ทว่าตัวเขาเองกลับดีใจมากที่สามารถบล็อกการโจมตีได้เดี๋ยวก่อนสินี่มันอะไรกันไอ้เจ้าหมอนี่น่ะมันไม่หลบเลยแต่มันกลับทำการป้องกันไม่จริงน่ะดาบของฉันสามารถตัดเกล็ดของมังกรได้ฉันจะบอกนายว่านะเปลวเพลิงนี้คือเกล็ดของราชามังกรเพลิงหลังจากนัตสึพูดจบแล้วนัตสึก็ได้พุ่งเข้าไปหาซูซาคุแต่ทว่าทั้งฝั่งซูซาคุเขาสามารถหลบการโจมตีไปได้ซูซาคุทำการโจมตีสวนกลับทางด้านฝั่งของนัตสึเขาใช้แขนในการบล็อกการโจมตี ไม่จริงนะไอ้เจ้าหมอนี่ใช้เพียงแค่แขนในการป้องกันทางด้านฝั่งของนัตสึเขาบอกซูซาคุไปว่าขอเพียงแค่ตัวเขามีสมาธิจดจ่อไม่ว่าสิ่งใดเขาก็สามารถทำมันได้หมดซูซาคุเมื่อได้ฟังเขาจึงตอบกลับมาว่าไร้สาระทางฝั่งซูซาคุได้มุ่งหน้าเข้ามาหานัตสึและทำการจับดาบเพื่อทำการเตรียมฟาดฟันใส่แต่ทว่าเมื่อเขาชักดาบออกมาดาบของเขามันกลับติดกำแพงนัตสึจึงใช้โอกาสนี้ในการโจมตีสวนกลับนัตสึเขาได้บอกซูซาคุไปว่าที่แห่งนี้น่ะมันค่อนข้างแคบนะดาบของนายอาจใช้การได้ไม่ค่อยดีทางด้านฝั่งของซูซาคุเขาลุกขึ้นมาและได้พูดขึ้นว่ากำแพงอย่างนั้นเหรอถ้าหากว่าตัวฉันน่ะใช้ดาบคุนุกิละก็หลังจากซูซาคุพูดจบแล้วซูซาคุได้ทำการใช้ดาบโจมตีแต่ทว่ากำแพงที่เขาฟาดฟันดาบใส่มันกลับเป็นรอยแค่เพียงเล็กน้อยนัตสึได้บอกซูซาคุไปว่ากำแพงนี่น่ะมันไม่สามารถพังทลายได้และได้วิ่งเข้ามาหาซูซาคุพร้อมกับทำการโจมตีทางด้านฝั่งของซูซาคุเขาได้บอกนัตสึไปว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่ตัวของนัตสึจะสามารถแข็งแกร่งในเวลาอันสั้นทางด้านฝั่งของนัตสึเองก็ได้บอกกลับไปว่าในทุกวันเขาต้องฝึกฝนอย่างหนักเพื่อให้ได้มาถึงจุดจุดนี้นัตสึยังบอกไปอีกว่าในตอนนี้ตัวเขาสามารถอ่านทุกการเคลื่อนไหวของซูซาคุได้ถ้าหากว่าตัวของนายน่ะสามารถอ่านการเคลื่อนไหวได้ตัวของนายก็จะเข้าใจทุกชนิดของการโจมตีและนี่แหละเหตุผลที่ทำให้ฉันแข็งแกร่งขึ้นอะไรกันไอ้เจ้าหมอนี่น่ะฉลาดกว่าที่เห็นและทั้งสองคนก็ได้เข้าปะทะกันแต่ทว่าทางด้านฝั่งของซูซาคุเขากลับถามนัตสึไปว่าผลลัพธ์ของ12ลบกับ5มันมีค่าเท่าไหร่นัตสึเมื่อได้ฟังเขาตกใจเป็นอย่างมากหลังจากนัตสึคิดอยู่นานตัวเขาเองก็ได้ตอบกลับไปว่า12ลบ5อย่างนั้นเหรอมันมีค่าเป็น10ยังไงล่ะซูซาคุจึงรู้ว่าแท้จริงแล้วนัตสึไม่ใช่คนฉลาดเลยแต่ว่านัตสึเป็นอัจฉริยะด้านการต่อสู้ทางด้านฝั่งของซูซาคุได้ฟาดฟันดาบใส่นัตสึและดูเหมือนว่าการฟันในครั้งนี้มันจะโดนนัตสึเข้าอย่างจังนายน่ะคงเดาไม่ออกสินะการโจมตีเมื่อตะกี้นี้ตัวของฉันเปลี่ยนทั้งเวลาและสเต็ปการโจมตีแต่ทว่าเมื่อซูซาคุเห็นนัตสึบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเขาก็รู้ทันทีว่าการโจมตีของเขานั้นมันยังไม่รุนแรงพอถ้าหากว่าตัวของฉันต้องการตัดเกล็ดของราชามังกรเพลิงฉันคงต้องเพิ่มสมาธิมากกว่านี้ทางด้านฝั่งของนัตสึเขาได้รวบรวมพลังเพลิงและได้พูดขึ้นมาว่าจงรับไปซะราชามังกรเพลิงหมัดแห่งการทำลายล้างทางด้านฝั่งของนัตสึได้ปล่อยพลังสุดแรงเกิดเปลวเพลิงของนัตสึมันได้ลุกโชนท่วมเขาวงกตฉันขอยอมรับจากใจเลยว่าไอ้เจ้าหมอนี่มันแข็งแกร่งจริงๆนี่ล้อกันเล่นใช่ไหม ตัวของนายน่ะสามารถบล็อกเปลวเพลิงฉันได้ทางด้านฝั่งของซูซาคุเขาทำการตั้งสมาธิและได้พูดขึ้นมาว่าวิชาดาบคุนุกิจงรับไปกระบวนท่าอเบียสทางด้านฝั่งของนัตสึเขาเห็นบางสิ่งบางอย่างที่ได้พุ่งตรงมาด้วยความรวดเร็วแต่ทว่ามันกลับไม่ทันเสียแล้ววิชาดาบตัดนรกทางด้านฝั่งของนัตสึถูกซูซาคุโจมตีเข้าอย่างจังแต่ทว่าซูซาคุเขากลับต้องแปลกใจเมื่อเขาเห็นนัตสึสามารถใช้แขนรับการโจมตีได้ทางด้านฝั่งของนัตสึเขาถามซูซาคุไปว่านั่นน่ะคือการโจมตีปิดฉากใช่ไหมถ้าหากว่าตัวฉันไม่ป้องกันและใช้พลังโจมตีสวนกลับมันคงเป็นฉันเองที่ถูกนายสับเป็นชิ้นไม่จริงน่ะไอ้เจ้าหมอนี่สามารถบล็อกการโจมตีได้ทางด้านฝั่งของซูซาคุเขาถามนัตสึไปว่าความร้อนที่เกิดขึ้นตอนนี้มันเป็นผลมาจากพลังของราชามังกรไฟใช่ไหม ทางด้านนัตสึเมื่อได้ฟังเขาก็ตกใจและได้พูดขึ้นมาว่าไม่ใช่นี่น่ะไม่ใช่พลังของฉันและเรื่องที่ไม่คาดคิดมันก็ได้เกิดขึ้นมาเมื่อกำแพงมันได้เกิดการหลอมละลายนัตสึเมื่อเห็นจึงได้พูดขึ้นมาว่ามันเกิดอะไรขึ้นฉันเพิ่งบอกไปว่ากำแพงของเขาวงกตน่ะมันไม่สามารถถูกทำลายได้หลังจากนัตสึพูดจบแล้วอยู่ๆเงาปริศนามันก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมาที่ทำลายไม่ได้น่ะมันคือพวกมนุษย์ต่างหากเฮ้ยนัตสึตรงหน้าของนัตสึและซูซาคุชายผู้นี้เขาก็คือเทพเจ้ามังกรไฟอิกเนียหลังจากการปรากฏตัวของอิกเนียไม่ว่าจะเป็นลักซาร์เวนดี้หรือแม้แต่เทพเจ้ามังกรเซรีนก็สามารถรับรู้ได้ถึงพลังอันมหาศาลทางด้านฝั่งของเทพเจ้ามังกรเซรีนเธอก็ได้พูดขึ้นมาว่าเป็นไปได้ไหมว่าอิกเนียจะรู้ความจริงของเขาวงกตศึกตัดสินระหว่างนัตสึและมังกรแดงซูซาคุที่ถูกอิกเนียขัดขวางมันจะลงเอยเช่นไรและเทพเจ้ามังกรเพลิงอิกเนียจะรู้ความจริงหรือไม่ถ้าหากไม่อยากพลาดตอนหน้าล่ะก็อย่าลืม Subscribe และกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดตอนหน้านะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายรักนะจุ๊บจุ๊บ พบกับช่วงวิเคราะห์หลังดูนะครับก็มีความคิดว่านะครับในตอนนี้เนี่ยมันมากเลยครับเพราะว่าการต่อสู้ระหว่างนัตสึกับซูซาคุนะครับมันสนุกมากครับแถมเจ้าตัวยังเอ่ยปากนะครับว่าทำการซุ่มซ้อมมานานมากแสดงว่านะครับกะมาเพื่อล้างตาเลยทีนี้ครับเรื่องการมาของเทพเจ้ามังกรเพลิงนะครับผมเนี่ยมีความคิดว่าต้องมีจุดมุ่งหมายบางอย่างนะครับเพราะว่าเทพเจ้ามังกรเพลิงเนี่ยก็คงไม่อยากสู้กับเทพเจ้ามังกรเซรีนนะครับเพราะว่าการต่อสู้ระหว่างเทพเจ้ามังกรเนี่ยนะครับเซรีนเคยพูดเอาไว้ครับว่าอาจนำไปสู่ความตายได้เพราะว่าเทพเจ้ามังกรแต่ละตัวเนี่ยเก่งพอๆกันครับผมจึงวิเคราะห์ว่านะครับ1เนี่ยอาจมาเพื่อช่วยนัตสึและ2เนี่ยอาจจะมาเพื่อตามหานะครับหัวใจของอเลฟซิเลียเพราะว่านะครับมันคือกุญแจนำไปสู่มรดกนะครับทางภูมิปัญญาของโลกเวทมนต์ซึ่งว่ากันว่านะครับมันร้ายแรงยิ่งกว่าเฟสหรือว่าปืนใหญ่เวทมนต์ซึ่งสิ่งนี้ครับเป็นสิ่งที่ใครหลายคนเนี่ยต้องการครอบครองมันเพราะว่า มันคือขุมพลังอำนาจนะครับที่จะยึดครองโลกได้เลยนะครับอย่างเช่นปืนใหญ่อิตาเลียนนะครับสามารถที่จะยิงเกาะทั้งเกาะเนี่ยให้หายไปจากแผนที่ได้เลยครับผมเลยมีความเชื่อว่านะครับการมาของอิกเนียเนี่ยไม่ได้มาเพื่อช่วยเซรีนครับแต่มาเพื่อหนึ่งเลยคือช่วยนัตสึหรือว่า2นะครับก็คือการมาตามหาหัวใจของอาเลฟซิเลียแต่ถ้าเกิดว่านะครับอิกเนียเนี่ยต้องสู้กับนัตสึผมก็มีความคิดว่านัตสึก็อาจที่จะชนะได้ครับเพราะว่าอะไรเพราะว่านัตสึนะครับสามารถกินเปลวเพลิงของอิกเนียนะครับแล้วก็เข้าสู่โหมดเพลิงเทพเจ้ามังกรซึ่งเป็นโหมดที่เก่งมากครับก็ต้องมารอลุ้นนะครับว่าเราเนี่ยจะได้เห็นการต่อสู้ระหว่าง2พี่น้องต่างแม่กันหรือเปล่านะครับก็นะครับประมาณนี้สำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายแล้วเจอกัน
Built an empire of sound as the bridges were falling down. In the midst of endless time, we have built along this line. Built our empire.